เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันวางแผนจับกุมขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทยบริเวณตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ต่อมาตรวจสอบพบเรือกีบหางยาวติดเครื่องยนต์มีคนในเรือสองคน และเห็นวัตถุต้องสงสัยใช้เสื่อปิดบังไว้หนึ่งผืนจากนั้นก็แล่นเรือมายังบริเวณริมน้ำโขงฝั่งจังหวัดนครพนมและมีการยกวัตถุต้องสงสัยมาวางไว้บนริมฝั่งหลังจากนั้นได้แล่นเรือกลับออกไปกลางแม่น้ำโขงทำทีว่ากำลังทำการประมงหาปลาอยู่เจ้าหน้าที่จึงทำการเข้าตรวจสอบพบว่าเป็นยาบ้าจำนวนมากจึงประสานตำรวจน้ำท่าพนมนำเรือออกไปจับกุมบุคคลบนเรือได้ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นยาบ้าจำนวน ห้าแสนห้าพัน เม็ด ต่อมาทราบชื่อผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนคือนายมอสอายุ สิบเจ็ด ปีและนายดีแท็กอายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดนครพนม จึงจับกุมตัวไปดำเนินคดีต่อไป ทีมข่าว Tiger News รายงาน จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อปิยนันท์บัวแพรได้โพสต์ภาพงูเห่าสีทองอร่ามตัวเขื่องมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร จนมีชาวบ้านสนใจขอชมเป็นจำนวนมาก เมื่อผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ หก บ้านโคกสำโรง ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เป็นบ้านของนายทรงพลอิ่มจิต อายุ สี่สิบเก้า ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก บอกว่า งูเห่าสีทองตัวนี้ตนไปพบและโทรศัพท์เรียกน้องชายกับพวกอีกสามคนมาช่วยกันจับไว้ได้ จากนั้นก็นำใส่กระสอบกลับเอามาไว้ที่บ้าน เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็มาขอดูเพราะไม่เคยเห็นงูสีทองมาก่อน ชาวบ้านที่มาดูต่างวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าใช่งูเห่าหรือไม่ใช่ จนงูเกิดความเครียดและแผ่แม่เบี้ย ทุกคนจึงทราบทันทีว่าเป็นงูเห่าสีทองจริงๆ ซึ่งเจ้าของบ้านจะได้นำงูเห่าตัวนี้กลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป สำหรับงูตัวดังกล่าวเป็นงูเห่าพ่นพิษสุมาตรา เป็นงูเห่าที่มีพิษร้ายแรง และสามารถพ่นพิษได้ มีลำตัวสีเหลืองทองอร่าม บางตัวจะมีสีดำ ไม่มีลวดลายตามตัว และแตกต่างจากงูทั่วไปที่ไม่มีดอกจันที่แม่เบี้ย พบได้ในทางภาคใต้ของไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย เนรมิตมงคลกิติการ รายงาน จากกรณีแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์ขายของทั้งน้ำตาหลังจากที่ผลเลือกตั้งสสของจังหวัดพะเยาออกมาทั้งสามเขต ปรากฏว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐ และในโซเชียลบางส่วนให้กำลังใจบางส่วนก็โจมตี ว่าให้จังหวัดพะเยาทั้งบูลลี่ทั้งด่ากระทบไปถึงสินค้าโอท็อปเช่นปลาส้มของจังหวัดพะเยา นอกจากนี้ยังพาดพิงถึงสตรีเมืองพะเยาอีกด้วย ด้านนางจันจิราขาวแสงอายุ ยี่สิบห้า ปีแม่ค้าออนไลน์กล่าวว่า ตนเองเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ ตามคลิปที่ได้ปรากฏในโลกโซเชียล ซึ่งได้ถูกกระแสโซเชียลโจมตี หลังจากการเลือกตั้งสสพะเยา ซึ่งแต่ละคอมเมนต์บอกว่าพะเยาสีน้ำเงินพะเยาชอบแป้ง หรือไม่กินปลาส้มพะเยาแล้ว ไม่มาดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ภายในสี่ปีนี้แล้ว ซึ่งตนเองเป็นแม่ค้าออนไลน์ หลังจากมีกระแสก็ทำให้ขายของลำบากมากสำหรับในการเลือกตั้งสสในครั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดพะเยา เขตเลือกตั้งของตนเองก็มีการเลือกพรรคก้าวไกลทั้งทางผู้สมัครและพรรคโดยครอบครัวก็เลือกพรรคก้าวไกล อยากฝากว่าอย่าเหมารวมคนพะเยา คนส่วนมากในพะเยาเลือกพรรคก้าวไกลกัน แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผลออกมาเป็นพลังประชารัฐทั้งสามเขต สำหรับตนเองที่เลือกก้าวไกลก็เพราะว่าชอบนโยบายของพรรคและทางด้านคุณพิธาที่มีนโยบายที่เป็นไปได้มากกว่าและอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศ ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน ดรเกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น กิจกรรมคิกออฟการนำหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพ่อขุนผาเมืองเข้าสู่ห้องเรียนพร้อมมอบนโยบายการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และมอบเกียรติบัตรให้สถานศึกษาและผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรมพร้อมด้วยดรอโนไทยไทยวันศรีผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนและที่ปรึกษาทางด้านเทคโนโลยี หลังพิธีเปิดงานมีการเสวนาคิกออฟการนำหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพ่อขุนผาเมืองสู่ห้องเรียน โดยมีวิทยากรร่วมเสวนาประกอบไปด้วยดรดิเรกถึงฝั่งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บรรยายเรื่องความสำคัญของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพ่อขุนผาเมือง ดรวิสารโคสิตรานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์บรรยายเรื่องการขับเคลื่อนหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพ่อขุนผาเมือง ดรกมลฉัตรกล่อมอิ่มรองคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ บรรยายเรื่องข้อเสนอเชิงนโยบายในการผลักดันหรือขับเคลื่อนการนำหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นสู่การปฏิบัติในระดับประเทศ ณัฐิบุญรอดรายงาน มูลนิธิป่อเต็กตึงโดยนางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการพร้อมด้วยนางจุฬารัตน์คุณัฐานนท์กรรมการและเหรัญญิกนางสิริพรกระจ่างล่าผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์และนางสาวสุภรัตน์สมบัติเจริญไทยหัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ นำทีมลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อมอบวัสดุอุปกรณ์การประกอบอาชีพให้กับสตรีที่มีรายได้น้อยมีภาระหน้าที่ดูแลคนในครอบครัวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือด้อยโอกาสทางสังคมจำนวนทั้งสิ้นแปดราย คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบ บาทเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนต่อไป โดยมีนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนางจินตนาจันทร์บำรุงอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นประธานร่วมในพิธีจัดขึ้นที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ นางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการเปิดเผยว่า โครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อสตรีมูลนิธิป่อเต็กตึงได้ร่วมกับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยทางมูลนิธิกำหนดมอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพให้แก่สตรีรวมแปดศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี สงขลา ศรีสะเกษ ขอนแก่น ลำพูน ลำปาง และเชียงราย และจังหวัดพิษณุโลก ให้ได้มีวัสดุอุปกรณ์ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว เพื่อประกาศลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม สร้างความสุขสู่ชุมชน สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืนสืบไป ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน